ทริปเที่ยวเมืองหนาวปีนี้นะคะ อยากจะแนะนำเสื้อกันหนาวสไตล์ ครอป ค่ะกำลังมาแรงมากๆเลยนะคะ ใส่แล้วดูมั่นใจและยังสามารถเข้ากับท่อนล่างได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นกระโปรงสั้นกระโปรงยาวกางเกงทรง skinny กางเกงทรง boy หรือว่าทรง cargo ก็ตามแต่ค่ะ นอกจากเสื้อกันหนาวสไตล์ ครอป ที่กำลังมาแรงแล้วนะคะ เสื้อกันหนาวที่มีขน fur แน่นๆ ฟูฟ่องนะคะ และต้องเป็นขน fur แท้เท่านั้นนะคะ ก็สร้างความมั่นใจให้กับสาวๆอย่างเราไม่มากก็น้อยเลยละค่ะ ดูสิคะ อยากดูไฮโซ อยากดู in trend นะคะ ก็มาเลือกได้เลยค่ะ ที่หน้าร้านของเรานะคะ My Winter พระรามสองค่ะ รับรองได้ว่าตอบโจทย์ทุกสไตล์ในความเป็นคุณค่ะ เจอกันนะคะ
ถ้าเห็นว่าคลิปของเรามีประโยชน์และน่าติดตามนะคะ อย่าลืมกดให้กำลังใจกันได้สี่อย่างเลยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งนะคะ แค่นี้ก็จะได้เห็นคลิปของร้าน My Winter ก่อนใครเลย ใครสนใจสินค้าสามารถกดลิงก์ด้านล่างใต้คอมเมนต์ได้เลย แล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ